ข่าวดีแชร์ได้
น้องนุ่นช่วยแนะนำการบริจาคอวัยวะผ่านแอปพลิเคชันบริจาคอวัยวะ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ วันนี้จะพาไปรู้จักกับการบริจาคอวัยวะผ่านแอปพลิเคชันบริจาคอวัยวะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุ่นได้ไปบริจาคอวัยวะมานะคะ แล้วก็วันนี้ได้เอกสารอะไรครบแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างแรกที่เราจะได้นะคะ ก็จะเป็นบัตรประจำตัวผู้บริจาคอวัยวะในแอปพลิเคชันเดี๋ยวนุ่นจะมาสอนทุกคนใช้นะคะก่อนอื่นก็โหลดแอปเจ้าตัวนี้เลย พิมพ์ไปว่าบริจาคอวัยวะนะคะ จะขึ้นอันแรกเลยเนาะจะเป็นของสภากาชาดไทยนะคะ เราจะกดคำว่าบริจาคอวัยวะนะคะนะคะ ให้กดคำว่าสมัครสมาชิกเนาะไอตรงตัวสีแดงๆนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยได้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จนะคะ ก็จะเป็นหน้าตานี้เลยให้เข้ามาที่คำว่า my card นะคะ มันจะมีวันที่บอกนะคะสำหรับระยะเวลาการตรวจสอบว่าเราลงทะเบียนผ่านได้ไหมบริจาคได้ไหม
เพราะการบริจาคอวัยวะคือที่สุดแห่งการให้ หากใครที่สนใจอยากจะบริจาคก็สามารถทำตามได้เลยค่ะ บริจาคออนไลน์ง่ายนิดเดียว